ครับทุกคนวันนี้เรามาอยู่กับในเกม Battle เราไม่ตอบมาสิว่าไม่ตอบ
เดอะแก๊งสายฮา channel อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ
ตอบไม่พีอ่ะ คือวันไม่ตอบไม่พีเราจะมาเล่นลานจักรพรรดิแห่งความมืดนะครับ เพื่อได้ตัวนี้
ไม่ไม่ เอาไปกันกันกัน
แมววาคิวรีว้าฮ่า ไปที่ประเทศออสเตรเลียฮ่าฮ่า ตอนนี้เราได้เครื่องจักรสังหารอย่างอ่ะเอานี้ก่อน เราจะเอา อันนี้นะครับ ให้มันมีตังใบขึ้นนะเออเพราะมันช้าช่วงนี้ตังช้าไม่ค่อยมีอะไร เฮ้ยแล้วเมื่อไหร่จะเสร็จเนี่ย โอ้ my god ผมก็ไม่ค่อยสบายเหมือนเดิมนะครับ เหมือนคลิปนะครับเพราะวันนี้ผมจะไปทะเล คลิปไปทะเลก็จะอยู่วันที่
ไม่เอาเยอะเลย
วันที่สามยี่สิบเก้านะอ่า
พี่พี่ทำไมไม่เอาเยอะเราเดี๋ยวก็มีมีตัวใหญ่นี่
เราเป็นตัวเดียวพอ ไม่มีหรอก ไม่มีสิคลิปนี้ก็จะลงหลังคลิปลงทะเลนะครับผม
อุ้ยรถเจาะเอารถเจาะ
แล้วก็แบท ep สี่อ้าวตายแล้วเย้ชนะโวเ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 วโอ้ ว้าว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 เว็บเว็บเว็บแต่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 เอ้ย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 นี่ไม่ต้องเร่งกันด้วยเออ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  คลิปนี้เราก็จะเล่นแค่ถึงเอาตัวเดียวก่อน โอ้อะไรอะอะไรจะเสร็จหุยเร็วเหมือนกันนะครับทุกคนดูสิ บิดดิฟเลยอะไปส่งเจ้ายีราฟไปเหมือนเดิมนะครับ เอาคลิปสั้นๆแล้วกันอยากให้ทุกคนดูคลิปแบบไม่ขาดตอนแค่นี้แหละเออ แล้วก็ไม่ค่อยมีอะไรทำเลยตอนนี้อยู่ในห้องนะครับอ่า นี่ห้องโรงแรมนะ ห้องแม่ รอไปตีหนึ่ง ก็ดูเกมสู้ไปไม่พูดอะไรทั้งนั้นอะ
เอาอันนี้ ขึ้นมาแล้ว
อุ้ยนักสืบมาแล้วนักสืบมาช่วยโจมตีนะครับผมไม่ไหวกันแล้วครับ นักสืบครับช่วยโจมตีนะครับนักสืบ ปังปัง ปังอุ้ยเจเลยอู้ วันเรียกตัวอะไรมาเนี่ยโคตรโหดเลย
ก็ชนะแล้ว
เราเล่นแค่ให้ อี พี มันถึงแสนก็พอ อีกนานนะทุกคน
เอารถเจาะ
อ่ะให้มอนกดอันนี้ให้ซิมอนเลือกเลยครับ ว้าวซิมอนเลือกอะไรอ่ะอุ้ยซิมอนเลือกยีราฟเหรอ อุ้ยยีราฟคอยาวเลย
เอาตัวนี้ด้วย
เรื่องเรื่องไม่มีขอเลื่อนก่อน
ว้าวตัวนี้ก็ได้ตัวนี้ก็ได้
ขอขอเลื่อนก่อนมั้งขอเลื่อนก่อน
อุ้ยเยอะมาก
อุ้ยเออสุ่มไกลๆอย่างเงี้ยนะทุกคนไม่เอาอ่ะมันไม่ดีอย่างนี้ดีกว่า
ไปเรียนมาก่อน
อ่ามอนกดเลยมอนกดเต็มที่เลย อุ้ยตัวเยอะมากเลยมอนกดมาเยอะมากเลย
เราเจาะล่ะ
อุ้ย
เราเจาะยังไม่ได้
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อุ้ยซิมอนกดมาเยอะมากเลยอุ้ยไปเรื่อยได้แล้วมอนกดไปเรื่อยเลย มีรถเจาะแล้วอุ้ย เยอะมากเลย อุ้ยไปเรื่อยอีกอุ้ย ว้าว
ว้าวเยอะมาก
เยอะมากเลย อุ้ยจะแตกแล้ว จะระเบิดแล้วเนี่ยอุ้ยอุ้ย ชนะด้วยว้าว
อ้าว
ว้า
มันเอาเยอะแต่พี่ฟีไม่เอาเยอะนะ
ว อ่ะเราก็จะจบที่มาวันนี้ทุกคนคลิปสั้นๆนะครับสองนาทีกี่นาทีแล้วสาม
เอ็นคีรับตาปะ
เอ้ย บาย
เดี๋ยวจบ
จบคลิปนี้ด้วยมาลดีฟ อยากให้มันไม่ขาดตอนเฉยๆเออ
เอาแล้วพ่อยัง
มาลดีฟมันก็อยู่ไม่ไกลจากประเทศไทยเท่าไหร่หรอก
ไม่เอาเลย
แค่มันอยู่กลางทะเลแค่นั้นเอง
มาเร็ว
เอาเลยบอนกดเลยครับ
เอ
อ
อื
ออุ้ยแต่มันส่งตัวโหดไปเยอะเลยอะแล้วฝั่งมันจะสู้เลยหรือเปล่าเนี่ย มันส่งไปเรื่อยไปด้วยดิ ไปเรื่อยโหดมากเลยอะโหดกับรถเจาะอีก อุ้ยมันส่งเยอะมากเลยไอไอใบเลื่อยเนี่ยไอตัวเนี้ย มันยิงแรงไอตัวเนี้ยมันยิงแบบ
รถเจาะมันยัง
รถเจาะมันไม่เก่งไงเอาใบเลื่อยดีกว่านี่อุ้ยใบเลื่อยมาแล้ว
รถเจาะมันจะเจาะให้หมดตาไปเลยอ่ะ
รอแล้วหมูมันตายยังอ่ะอุ้ยมันกระตุกแล้วนะหมูนะเอามันกดเร็วสิ กดเร็วสิ รถเจาะเอารถเจาะดิ เจาะมาแล้วเจาะมาแล้วเจาะมาแล้วโว้
นี่เยอะมา ก
ว
รองเท้า
โอ้ยอะไรวะเนี่ยเยอะจังเลย
ว้า ว
ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายนะครับทุกคน